สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพ่อแม่บางโอนทุกท่านครับสิครับ อี พี นี้นะครับก็ จะมาจัดให้พี่โล้นหน่อยนะครับนะ <coughs> พี่โล้นณดาวอังคารนะครับนะ ย้ำนะครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติเป็นเพียงแค่นิยาย ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟังทุกท่านครับ ย้ำนะครับแค่เรื่องสมมุตินะครับทุกคน โลนะครับทำคอนเทนต์ห้าบาทสิบบาท นะครับทำคอนเทนต์ห้าบาทสิบบาท นะครับหลอกลวง เอฟ ซี ไปวันๆโลหน้าแตกครับ นะ โลหน้าแตก วันนี้ออกมาประกาศครับว่าผมไปทำภารกิจอีกวันหนึ่งไปไลฟ์สดด้วยนะครับ ไปไลฟ์สดด้วยนะครับ ไปที่แบรนด์ไหนไลฟ์สดด้วยนะครับ นะครับ ไปเอาเขามาให้ได้นะครับ ถ้าคิดว่าเขาเป็นผู้เสียหายเสียหายตรงไหนต้องชี้แจงกับผู้บอร์ดผู้บริหารด้วยนะครับ เมื่อวานไปนะแตกไปแล้วครับแอบแอบอ้างนะครับผู้กงผู้กำกับนะครับแอบอ้างเขาไปเรื่อยทุกท่านครับ ซึ่งเราสายตรงไปถามบอกไม่รู้จักครับ อ้าง โป๊ะเลยครับนะ เราสายตรงไปถามว่ารู้จักคนนี้ไหมเพราะว่าทำไมเขาอ้างชื่อท่าน ท่านบอกผมผมไม่รู้จักครับ นะผมไม่รู้จักครับ โอ้โหเอ้ยไปแอบอ้างเขาบอกว่านัดเขาไว้นัดเขาไว้ ไปแอบอ้างผู้กำกับครับทุกคนครับ นะ ไป search ดูใน Google ครับผู้กำกับคนนี้รองผู้กำกับคนนี้มันก็จะมีเบอร์ให้หมดครับ อ้างว่ากูรู้จักนะครับผู้กำกับรุ่นน้องนะครับที่ดูแลอยู่ภาคอีสานภาคอีสานอ้างไปเรื่อยเลยครับทุกท่าน คือเบ่งให้กับ เอฟ ซี ตัวเองได้รู้ว่ากูรู้จักคนนู้นรู้จักคนนี้กูคนใหญ่คนโตนะครับนะครับนี่คือข่าวด่วนเลยครับว่าคือ มันทำอะไรเรารู้หมดนะครับทุกท่าน นะครับ ทำอะไรเรารู้หมดนะครับความเคลื่อนไหวของมันว่ามึงทำอะไรกัน วันนี้ครับเมื่อวานนะครับมาออกออกมาแอบอ้างรองผู้กำกับนะครับรองไหนครับรองบอกไม่รู้จัก ผู้กำกับบอกไม่รู้จักไอ้คนนี้ครับ คืออะไรครับทำอะไรกันครับ โป๊ะไหมครับ และถูกตอบกลับกลับมาครับถูกหน้าตอบกลับหน้าแหกกลับมาครับทุกท่านว่า มีผู้เสียหายไหมครับถ้าท่านจะมาร้องร้องเรียนหรือว่าอะไรต้องมีผู้เสียหายมาด้วย นะครับถ้าอย่างนี้นะครับทางเราเราทางเราเอ่อหลักฐานองค์ประกอบไม่ครบเราไม่สามารถที่จะไปตรวจสอบไปได้ หน้าแตกกลับมาอีกครับ มันครับก็จะเลยไปที่แบรนด์ดังๆ ให้เขาเป็นผู้เสียหายครับเพื่อที่เอาเอาเขามา วันนี้ครับการที่มันไปหาแบรนด์ดังคือจะไปให้เขามาที่ไอ้หน่วยงานหน่วยงานนี้ครับ นะครับคือมึงจะร้องเรียนมึงยังโง่เลยครับสิครับยังโง่เลยครับ ถูกต้องไหมครับ ขนาดไปร้องเรียนยังโง่นะครับพี่ครับร้องเรียนทำคอนเทนต์นะครับทุกท่าน วันนี้มันก็หลุดพูดออกมาว่าอย่างน้อยนะครับการที่ผมมาร้องเรียนวันนี้ นะครับ อย่างน้อยทำให้มันไม่ขายของไม่ขายกระเป๋าเดี๋ยววันนี้กูจะขายกระเป๋า วันนี้กูจะขายกระเป๋า กูจะขายมึงดูวันนี้ เอาสินะเดี๋ยววันนี้กูจะขายกระเป๋าให้มึงดู นะ เออ เดี๋ยวกูจะขายของให้มึงดูวันนี้ไอ้โล้น นะ หยุดเธอไอคอนเทนต์ห้าบาทสิบบาทสิบเอ็ดบาทเลิกเถอะเลิกเอาผู้กำกับผู้กำกับมาอ้าง เลิกได้แล้วครับ ผู้กำกับเขาไม่รู้เรื่องกับมึงครับมึงเลิกได้แล้วครับไอคอนเทนต์ห้าบาทสิบบาทมึงเชื่อกูเถอะ แต่ตอนบอแหล่ เอฟ ซี ไปวันๆครับ นะครับเราก็ได้เช็คเหมือนกัน ทีมงานพวกเราก็ได้เช็คไปหาผู้กำกับเหมือนกันครับ ท่านบอกไม่รู้จักครับทุกท่าน อ้าวแล้วที่เขาอ้างเมื่อวานนะครับ นะพวกเราได้เก็บคลิปไว้หมดแล้วครับ เก็บคลิปไว้หมดแล้วครับ <coughs> เก็บคลิปมาไม่หมด นะครับโล้นหน้าแตกยับเลยครับเมื่อวานนี้นะครับ หน้าแตกยับเลยครับ โอ้โห เอฟ ซี ครับ คือ ผมโคตรสะใจ เอฟ ซี ครับ งานเข้าไอ้โล้นยังหนักเลยครับ เอฟ ซี คือโกหก เอฟ ซี ไปวันๆไม่มีอะไรมีความจริงความอะไรเลยไม่มีอะไรจริงเลย โดนหมายจับตอกหน้าไปก็ก็หงายเงือบไปแล้วรอบหนึ่ง นะครับ นะครับไอคอนเทนต์ห้าบาทสิบบาทเลิกได้เลิกซะ นะครับ นะครับไอคอนเทนต์ห้าบาทสิบบาทเลิกได้เลิกซะ นะเชื่อกูเถอะ นะครับเลิกเถอะ นะ เลิกได้เลิกซะ นะครับไอคอนเทนต์ห้าบาทสิบบาทมึงเชื่อกูไม่ได้มีอะไรดีหรอกมึงจะหลอกลวง เอฟ ซี ไปถึงไหน เอฟ ซี ดำก็โง่มึนไปเชื่อมันครับสิ ไปหลงคารมมันครับ ไปเชื่อคารมมันครับทุกท่าน ให้มันหลอกแดกเงินไปวันๆครับทุกครับทุกท่าน คุณโง่เองคุณช่วยใครไม่ได้ครับ ไปเสียค่าตู้เสียค่าโรงแรมให้กับมัน ไปเสียค่าที่พักกับมันโง่เองครับโทษใครไม่ได้ครับทุกคน มันโทษใครไม่ได้ มันโทษพวกมึงนั่นแหละโง่เองไปเสียค่านู่นค่านี้ให้มัน นะครับปัญญาอ่อนครับพี่ครับ แอบอ้างผู้กำกับครับเมื่อทางทีมงานพวกเรานะครับ สอบถามไปถึงผู้กำกับ นะครับท่านบอกว่าท่านไม่รู้เรื่องครับท่านท่านไม่ได้อยู่ ท่านไปงาน นะครับโอ้โห สุดยอดครับไอ้เหี้ยนี่สุดยอดจริงๆเลย สุดยอดครับ สุดยอดมะพร้าวเลยทุกท่านครับ นะ สุดยอดมะพร้าวเลยอ่ะ ผมไม่เคยเจอคนแบบนี้มาก่อนเลย ไม่เคยพบไม่เคยเจอที่นี่ที่แรกครับทุกคน แต่ก็ไม่ค่อยอยากเจอแล้วท่านครับ นะ ไม่ค่อยอยากเจอครับไอ้คนส้นตีนพันนี้ ผมไม่ค่อยอยากเจอเท่าไหร่ครับ ไอ้คอนเทนต์ห้าบาทสิบบาทเดี๋ยวมึงเลิกสตอแหลได้แล้ว พวกมึงแม่งมิจฉาชีพกันแท้ๆเลยครับ ในนิทานเรื่องนี้ครับ นะครับ มิจฉาชีพแท้ๆเลยครับ นะครับ ก็ฝากให้คิดพิจารณาด้วยครับทุกคน คนใหญ่โลนะครับ ไม่มีความจริงใจ ให้กับใครเลย ผมบอกตรงนี้เลยครับ ว่าไม่มีความจริงใจ ให้กับใครเลย นะครับ แม้แต่นิดเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่าน วันนี้มันก็ทำให้เราเนี่ยได้รู้ได้เห็นอะไรมามากมาย มันทำให้เราได้เห็นเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้น ณ ตอนนี้ว่า การทำคอนเทนต์ของพวกขยะพวกนี้นะครับ มันเป็นคอนเทนต์ขยะ นะครับ วันนี้นะครับ ผมดูแล้วไม่มีการครับ ไม่มีการไปถ่ายทอดสดหรอกครับ พวกแบรนด์ดงแบรนด์ดัง การที่จะเข้าหาบอร์ดบริหารพวกนี้ต้อง ต้องนัดล่วงหน้านะครับ มันต้องใช้เวลาครับทุกท่าน นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะขายของอีกนะครับ ก็รอดูครับ ผมจะขายของอีกครับ ผมจะขายกระเป๋าอีกครับ ตอนนี้เอากระเป๋าใบ เอากระเป๋าใบลักมาขายเลย เอากระเป๋าเด็ดๆมาขายเลย ขายใบละสองสามร้อย มา นะครับ ถูกต้องไหมครับสิครับ ฝากให้คิดพิจารณาครับ นะ โอเคสิครับ นะ ก็เป็นเพียงแค่นิทานครับ อย่าไปอ้างผู้กำกับเขา อย่าไปอ้างว่าสนงสนิท ไม่เอา อายหมามัน เชื่อกู นะ โล้น ฝากให้คิดด้วย เลิก เลิกโกหก เลิกอ้าง เลิกเบ่ง นะ นิทานครับ นิทาน